สวัสดีครับ วันนี้เรามา ตรวจเช็ครถให้ลูกค้านะครับ อาการคือขับเคลื่อนไม่ได้ครับ เป็น EZGO รุ่นนี้นะครับ ดูสภาพโดยทั่วไปเบื้องต้นนะครับ ก็ดูแบตก่อนนะครับ ดูขั้วแบต ก็ ซัลเฟตนะครับ เกลือนะครับ ขึ้นที่ขั้ว แต่เบื้องต้นเท่าที่เราวัดก็ไม่ขาดนะครับ ก็โวลต์มีไฟมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูน้ำกลั่นให้ลูกค้านะครับ น้ำกลั่นก็ยังเยอะอยู่ครับ เต็มอยู่ น้ำกลั่นยังอยู่ ครับแต่การรถไม่วิ่งนะครับ สภาพโดยรวม เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ใช้ในไร่ในสวนนะครับ สภาพเลยออกประมาณนี้ มอเตอร์เราวัดแล้วนะครับ ไม่ดี แล้วก็ในส่วนของชุดคันเร่ง ด้านนี้ก็ เช็คไฟขา 13 กับ 15 แล้วนะครับมานะครับ ปกติ ก็ไล่ไฟจากคีย์สวิตช์ มาครบหมดนะครับ ทุกขาขานี้ขานี้มาหมด ก็สรุปก็เท่าที่อาการ ที่นั่นคือเป็นตัวนี่ครับ ตัว RUN-TOW นะครับสวิตช์ RUN-TOW มีปัญหาที่สายที่ปลั๊กนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทำการแก้ไขลูกค้า เบื้องต้นนะครับ อันนี้ไม่ เสียอะไรมาก คือในตอนแรกเราคิดว่าเป็นกล่องควบคุมเสียก็ไม่ใช่นะครับ เมื่อเราไล่ไฟต่างๆ จุดต่างๆ ตามขากล่องควบคุมเนี่ย ปรากฏว่าไฟของสวิตช์ RUN-TOW ไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ เดินสายใหม่ให้ลูกค้า เพราะว่าดูจากสภาพการใช้งานเนี่ยในสวนเนี่ย น่าจะผุนะครับสาย โอเคครับ ก็สรุปคันนี้คือสวิตช์ RUN-TOW เสียนะครับ EZGO คันนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ